ปัญนิพัฒน์คาเฟ่แอนด์เรสเตอรองร้านอาหารไทยย่านปทุมธานี บรรยากาศอบอุ่นที่จะทำให้เราเหมือนนั่งทานอาหารอยู่ที่บ้าน ความรู้สึกนี้ไม่เกินจริงเลย เพราะการตกแต่งร้านของเขาต้องบอกว่าเหมือนเราทานอาหารอยู่ในบ้านทรงไทยที่ตกแต่งไว้ด้วยของสะสมวินเทจคลาสสิกมากมาย บรรยากาศสบายๆ รอบร้านเต็มไปด้วยต้นไม้ที่สามารถไปนั่งชมบรรยากาศในสวนได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ร้านปัญนิพัฒน์เขาขายอาหารในออนไลน์เท่านั้นนะคะทนกระแสความเรียกร้องของลูกค้าไม่ไหว จึงทำให้เกิดร้านสวยๆแห่งนี้ขึ้นค่ะ และเมนูอาหารต้องบอกว่าว้าวสมคำร่ำลือเลย แต่ละจานทั้งใหญ่และก็เครื่องแน่น ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าราคาไม่แพงเลยร้านนี้ แวะพาครอบครัวมาทานของอร่อยทั้งที ต้องขอชิมเมนู signature ของที่ร้านเลย ต้องบอกว่าทุกเมนูที่สั่งมาว้าว และรสชาติอร่อยถูกใจครอบครัวเรามากๆ นอกจากนี้เขายังมีคาเฟ่เบเกอรี่เครื่องดื่มหลากหลายเมนูให้เราได้เลือกอร่อยด้วยนะคะ ซึ่งเมนูคาเฟ่เครื่องดื่มเบเกอรี่ที่เราสั่งวันนี้เป็นเมนูใหม่ล่าสุดของทางร้านทั้งหมด ต้องบอกว่าเป็นอีกร้านที่เหมาะกับการพาครอบครัวกลุ่มเพื่อนหรือคนรักมาทานอาหารในวันพิเศษมากๆเลยนะคะ อร่อยมีคุณภาพ อบอุ่นสบายใจเมื่อมาทานที่ร้าน เดินทางมาไม่ยากอยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียว แนะนำเลยค่ะปัญนิพัฒน์คาเฟ่แอนด์เรสเตอรองปทุมธานี